Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
มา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 
มาเล่นกันเล่น
เอาเลยปะ
เอาเล่นไหมเล่นไหมอยากเล่นไหม
เล่นเล่น
เล่นก็เข้าเลยไม้ไม้เปิดเลยครับตีเข้าไปแตกให้แตกตีให้แตก
เออดีได้แตกแตก
แตกเลย
ชุบตรงไหน
ชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่โคไปหน่อย
สวย
โคไปหน่อยโคไปหน่อยชุบเพื่อนอยู่ชุบเพื่อนอยู่
สวยน้องสวย
โคพี่หน่อยโคพี่หน่อยถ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 อย
ขอมีดวูดหน่อยขอมีดวูด
เอาเพื่อนขึ้นมาหมด
ฝั่งนู้นมี
ตรงนี้
มีชุบฝั่งนี้ชุบเยอะฝั่งนี้ชุบเยอะเร็วเลยเร็วเลย
มีดมีดออกมีดออก
มีดอกมีดอกดินออกให้ไหม
ชุบแล้วใช่ปะกันอยู่กันอยู่เพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อยกันอยู่กันอยู่
เห็นป่ะกลางวงอ่ะกลางวงคนนึงกลางวงคนนึงดูหน่อยกลางวงคนนึงตายแล้วตายแล้วตายแล้วชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยมีศพเพื่อนป่ะหาศพเพื่อนหน่อย
โทษโทษโทษพี่โทษ
วงข้างนอกวงชุบข้างนอกวง
พี่ชุบอยู่กลางวงพี่ชุบอยู่กลางวงครบพี่หน่อย
โอเคเดี๋ยวพี่เดี๋ยวไปกันให้
มากลางวงเลย
อย่าหน่วยเยอะพี่อย่าหน่วยเยอะอย่าหน่วยเยอะชุบเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยเห็นเพื่อนนอนปะถ้าเจอศพเพื่อนเอาเลย
ไอ้เพื่อนนอนนานเดี๋ยวไอ้เพื่อนนอนนานเดี๋ยวไอ้เพื่อนนอนนาน
กระจายกันเกินไปเด้อเรากระจายกันเกินไปนะ
เออเอ้ยมึงแยกมึงกลับมาก่อน
ตายแล้ว
กลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมากลางวงกลับมากลางวง
เอาเลยวัดให้หมดก่อนเอาเลยวัดให้หมด
ไหวไหวไหวพี่ไหวไหว
มาเอาเอเจไหนเคน
พี่ดิวัฒน์ใจเย็นพี่ มีดมีด
ไอเคนชุบเหลือกี่คน
เรียววันเหลือสองคนมันตื่นมา
น้องหัวส้มอีกคนนึงตรงนี้
นี่นี่นี่พี่
พี่พอดีไม่ต้องไม่ต้องออกไปเราเสียเลือดเปล่า
มันตัวนึงเหลือมันสองตัว
น้องหัวส้มข้างนอกอีกคนนึง
สองเร็ววัน
ปูตัวนึง
เอเจเอ็นเอเจเอ็นเอเจเอ็นสอง
เฮ้ยโทษทีพี่
มึงรับผิดชอบเลยตัด
พี่วัดเด้งหน่อยเด้งหน่อย
โทษทีโทษที
มีดเข้าหน่อยเฮ้ย
ได้เวลาฮีโร่
เดี๋ยวมีเล่นเองไหมออก
เฮ้ย
เฮ้ยเขายังไม่จบ
เอาเข้ามากลางวงครับเข้ามากลางวงเรากระจายไปแล้ว
เขายังไม่จบเขายังไม่จบ เขายังไม่จบหัวม่วงยังไม่จบไปตีให้จบ
มีดพอไหมไม่ต้องละมีดปล่อยมีดเล่น
สวย เดี๋ยวนอกวงนะเดี๋ยวนอกวง เหลือนอกวงตัวหนึ่งเหลือนอกวงตัวมึง
นอกวง
โอ้ยโทษโทษ
คนหนึ่งคนหนึ่งเอาเล่นเล่นมีดมาเล่นตรงนี้มีดมาเล่นตรงนี้เห็นป่ะหัวสีเนี่ย
เขายังไม่จบเลย
มันเก็บได้เลยไม่ใช่เหรอพี่
ยังยังยัง
อันนี้ใครเนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่จัด
ชุบแล้วนะไม่ต้องชุบแล้ว
ไม่จะแบบเสื้อมันแบบเหมือนกันมาก
ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้วไม่ต้องชุบแล้ว
กูเครียดกับ
ชุบไปเลย
ด้วยเลย
นี่มันใช่แล้ว
เสื้อแม่งเหมือนกันมาก
จริงเสื้อโคตรเหมือน
ขอขอชุบได้ไหม
ก่อพี่ผมต้องใช้ก่อไอ้นี่ใช้นี่
ขอ
ขอก่อ
งั้นผมเอาเอดีนะ
พี่ผมขอขอขออีโมผมคนหนึ่งพี่
ขอหัวทีนึงได้ป่ะตรงเนี้ย
อีโมอีโมคนใครจะให้
เฮ้ย
รีเลือด
ใครมันต่อยอะไรวะเนี่ย
รีเลือดพี่
ใครจะรีเลือดรีเลือดไอ้เมื่อกี้ไม้เรามีเรามีกี่คนวะ
เปลี่ยนมีด
รู้แต่ไม้เปลี่ยนสองคนโอ้
ไม่โดนเลย
ขอกองซ่อมขอกองซ่อม
เดี๋ยวแล้วใครใครใครใจนี่ใครจะให้ใครจะให้
รอบหน้าโพนี่นะ ผมหยิบเอดีมาแล้วรอบนี้
โอเคค่ะ
โอเค
ไอติน
ตึง
เขาหลังมึงบูทเพื่อนไม่เป็นมึงออกไปเลยนะมันเกะกะ
ได้แค่ติดตรงใหม่
เฮ้ยเฮ้ยอีโมอีโมให้หน่อย
ไม่ฟุกแล้วตึงขนาดนี้
อ่ะโนโน
มาพี่มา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 ผมขอช็อต
มามาให้พี่ด้วยขอคอพี่อีโมพี่น้อย
ผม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 ด้วยผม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 ด้วย
อ่ะ
ไอเคนเคนกูเคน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 
ต้องรอก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แขวนแขวนผ้าอะไรหัวเหนียวจังเอ๊ะหลังเหนียวจัง
เข้าวอด้วยเด้อคนที่ตายเข้าวอด้วยเด้อ
จะต้องเข้าแทงไม่เข้ากี่วะ
I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter. What you really want? Come on. I tried so hard. What you really want? It doesn't even matter.